สวัสดีครับวันนี้กับ dontink react สำหรับคลิปนี้เนี่ยเรายังอยู่กับวงที่เพิ่งเดบิวต์ไปหมาดๆเลยนะ แต่ว่า stage เขาเนี่ยปังเกินนะครับ เราต้องแบบกลับมา react อีกรอบหนึ่งนะผม ก็ไปกันเลยดีกว่าผมวันนี้เราอยู่กับวง Kep1er สำหรับคลิปนี้ก็เราจะมาดู stage เพลงMax ใช่ไหมชื่อเพลง Max เนาะ MVSK แล้วก็ stage เพลง Shine ในเวอร์ชันของ Kep1er นะผม 9 คน ก็ไปกันเลยดีกว่าผม ก่อนจะรับชมนะผมฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ เข้าไปด้วยเพลง Shine ก่อนแล้วกันนะผมแบบว่าคุ้นเคยอะไรอย่างนี้นะ เดี๋ยวเพลงใหม่ค่อยไปแบบว้าวๆนะยังไม่ได้ฟังเลยนะสักนิดเดียวเพลง Max นะ ไปเพลง Shine จะ stage ตอน debut show นะ โอ้โหน้องแชร์ โอ้ยดีทุกคนอ่ะ สวยมากสวัสดี เกินไปหรือเปล่า
Hello. Here we go.
โอ้โห
Sing
ดีเกิน
Hello baby, shake it baby, come on baby, take it to the top. We can. Hello baby, shake it baby,
เฮ้ยโอ้โหเพลงนี้ภาพจำเสี่ยวถิงจริงอะ นึกถึงตอน 999 ก็ยังเป็นเสี่ยวถิงนะ น้อง yujin น้อง yujin หน้าเด็กโคตรน้อง yujin อะ
You know it. 모든 순간 힘이 돼 넌 yeah you make me dream. Every time 날 마주보면 난 더 강해져가. 지켜봐줘
เพลงนี้ร้องซะเทพเชียวดายอน
놓지 않게 포기하고 싶은 날 또 일으켜줄래.
ออราวนะดายอน บาฮี
바로 너야 꿈처럼 baby.
บาโลนายะ
Say yeah yeah yeah.
น้องแชร์ โอ้ yujin น่ารักมากอ่ะ เป็นมักเน่ได้เลยนะบอกตรง
Hello baby, shake it baby, come on baby, take it to the top. We can. Hello baby, shake it baby, come on baby.
center visual นะ
이제 난 no wonder why 헤매지 않아. 다른 빛을 따라가와 네 비출 거야. 저기 보인다.
โอ้ยน้องปุ๊กปิ๊กนี่ร่างนี้ปุ๊กปิ๊กมาก
있는 힘껏 나갈래. Yeah you make me free. Every time
mashiro
잡아 좀 더 날아올라. 기억해줘 baby, trust me baby. 이 순간
เท่าที่ดูมาผมยังแบบเห็นไม่ชัดนะว่าใคร main vo น้องแชร์ก็ที่จริงมีท่อนอยู่แต่ว่ามันแบบยังไม่มีท่อน peak ไง
비춘 건 바로 너야 꿈처럼 baby. Say yeah yeah yeah.
Say โอ้ยปั๊บปั๊บเมื่อกี้น้องซุยอนแล่นเข้ามาในหัวเลยนะ ตอนนี้ก็เดบิวต์กับบิลลี่แล้วไม่เป็นไร ยองอึนผมรู้สึกมีหลายโทนเสียงนะ โอ้ คาริสมา เยซอ
꿈처럼 baby
อันนี้ตั้งใจหรือเปล่า ทำ hard คนละแบบนะ เสี่ยวถิงดีมากจริง เพลงนี้ vocal น่าจะ youngeun เด่นกว่ามั้ง เด่นกว่าน้องแชร์ hikaru ตัวเล็กปุ๊กปิ๊ก
Hello baby, shake it baby, come on baby, take it to the top. We can. Hello baby, shake it baby, come on baby, better make it pop.
สเตอร์วิชัวโอ้โห อุ้ยน้องแชร์ ต่อกันรัวๆคือดีทุกคนอะ ต้องมีทุกคนแล้วปะ นะปุ๊กปิ๊ก หายจบแหละ ไปต่อกับเพลง MVSK นะ เพลงนี้ก็ จริงๆเลื่อนทวิตก็เห็นมาบ้าง <laughs> แบบ ความแซ่บนะ เพลงนี้น่าจะแซ่บแบบดุเดือด สวยเซ็กซี่อะไรประมาณนี้เนาะ ไป
Are you sure?
โอ้ยเสียถึงเปิดแล้ว โอ้โห ดูสายตา โอ้ยเยซอ
시간에 살고 있어. Are you happy?
โอ้คนละลุกเลยอะเพลงเนี้ย
Empty. 상상
มาชิโร่ก็ดี
세상에 초대해줄게 널. 거짓말을 밀어내
ใครก็ได้ช่วยผมด้วย
작은 내 틈
โอ้ย dayeon ดีมาก
세상의 감각이 멈춘 채
น้องแชร์ เดี๋ยวก่อน ขอต้อนน้องแชร์หน่อย
가문 속에 너의 진짜를 보여줘 babe. 그 속에 숨겨놓은 persona 상상했던 세상 보여줄게 다다 더 빠져들
อู้มัดผมก็ดี ว่าแต่ทำไมโดน dayeon ตกเยอะจังวะ
In fantasy.
No โอ้ย bahiyyih
기다리고 있어
โอ้โห youngeun คิวนะ หน้าแบบเฉียวมาก
Understand why 하나부터 열까지 다 It's so real.
거짓 없는 미소 같아. 문을 열어봐 look around. Just look at me now.
ยูจินอะ
상상을 현 실로 만들어내.
ได้ทุกทรงจริงวะ มัดผมปล่อยผมอะไรดีหมด
더더더 깊은 물 너만의 room. 작은 가면 속에 예쁜 Here we go.
โหดายอนดีมากนะ โคตรดีอะ
시간은 흘러내려 거울 속에 숨 겨놓은 persona.
แล้วปุ๊กปิ๊กยังมีความปุ๊กปิ๊กอยู่นิดนึง
더 깊어지는 숨 친해져도 look 손을 긋지 못해 환상의 세계로
โอ้สวยมากบาฮี
상상했던 세상 보여줄게 바다 더 빠져들 수 있게 내 손을 잡아 look
มุมกล้องดีด้วยปะ
And fantasy.
แต่ละซีนนี่คือแบบโคตรดีนะดีทุกคนเลย
I'm not fake. 기다리고 있어 face to face. I can't understand why I 하나부터 열까지 다 It's so real. 거짓 없는 미소 같아.
ถ้าเลือก MVP นี่เลือกไม่ได้นะ top 3 ยังเลือกไม่ได้เลยเอาจริง
Now 상상을 현실로 만들어내. Take off your mask.
โอ้ เอ้ยโอ้โห high note ว่ะ
You work it out.
youngeun หรือเปล่าเมนโว
And fantasy. I'm not fake. 기다리고 있 어 face to face.
xiaoting ไม่เห็นหน้าเลย
I can't understand why 하나부터 열까지 다 It's so real. 거짓 없는 미소 같아.
ต้องเรียกว่าไงแบบ inner ดีทุกคนนะ
Look at me now. 상상을 현실로 만들어내. Take off your mask. 너의 모
โอ้โห
든 감정
เพลงนี้โดนดายอนเยอะจริง
네가 느낄 수 있게
น้องแชร์คนแซ่บ
문을 열어봐 look around. Just look at me now. 상상을 현실로 만들어내.
ปิด center ทุกเพลงครับผม ยังไงเมนผม ก็จบไปแล้วผมสำหรับ Reaction Stage เพลง Max แล้วก็เพลง Shine นะของวง Kep1er วู้ มา คือแบบดีทุกคนนะ ชุดดี stage ดี แสงไฟมุมกล้อง อย่างที่บอกเลย ที่แรกเมื่อกี้เลยคือแบบเลือก MVP ไม่ได้นะ top 3 ก็ไม่ได้ top 5 ก็เลือกไม่ได้นะ ผมน่าจะพูดไปตอน React เพลงวาดาดาแหละว่าแบบเหมือนเชียร์เสี่ยวถิงกับ น้องแชร์มาพร้อมๆเท่าๆกันอะไรประมาณนี้เนาะ แต่เท่าที่ดูจนถึงตอนนี้เนี่ยนะ น่าจะเป็นเสี่ยวถิงแน่นอนนะ ผมรู้สึกว่า ออร่าแบบ กระแทกใจกระแทกตาผมมากกว่านะ น้องแชร์ก็นุ่มนิ่มเหมือนเดิมนะครับ ก็ยังชอบเหมือนเดิมแหละ <laughs> แต่ว่า ชอบเสี่ยวถิงมากกว่านะก็เลยปักเมนไปเนาะ ถึงแม้จะเลือก MVP ไม่ได้เนี่ยแต่ว่าขอพูดถึงดายอนแล้วกัน คือโดนหนักมากนะคลิปนี้นะ การแสดงสีหน้า ออร่า การร้องเต้นแรปนี่คือแบบได้หมดนะ all rounder ของแท้เลยนะในวงนี้นะ สุดแล้วดายอน สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะผม ใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์ให้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะผม อันยอง